ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายเมื่อจุกุทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงิน Channel วันนี้น้องเงินก็เพิ่งจะเลิกงานนะคะ แล้วก็รีบขึ้นมาทำคลิปคิดถึงพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั้งหลายใน YouTube นะคะ วันนี้น้องเงินก็จะมา เล่าเรื่องเล่าประสบการณ์ ตั้งแต่อดีตเนาะ ว่าความจนสอนให้เราเรียนรู้อะไรบ้างก็สำหรับชีวิตของน้องเงินนะคะ ก็หนึ่งก็คืออดทนสองก็ ก็แบบ ให้เรารู้จักการประหยัดและอดออมเนาะ แล้วก็เห็นคุณค่าของเงินนั่นเองก็คืออย่างเช่นเนาะยกตัวอย่าง เอาตัวอย่างของน้องเงินเนาะ ตั้งแต่อดีตเนาะ ตั้งแต่วันที่น้องเงินตัดสินใจเดิน เข้ามาทำงานในกรุงเทพเนาะตอนนั้นน้องเงินก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ มีแต่ เสื้อเสื้อผ้าหนึ่งตัวแล้วก็กางเกงหนึ่งตัวแล้วก็กระเป๋าหนึ่ง ใบนะคะ น้องเงินเข้ามาเนาะตอนนั้นน้องเงินก็เข้ามาแบบไม่มีตังค์เลยนะคะ แล้วที่นี้ก็เลยแบบว่ามาเจอเจ้านายเนาะเจอเจ้านายที่น้องเงินอยู่ในปัจจุบันเนาะเพราะว่าน้องเงินก็อยู่ตั้งแต่น้องเงินมาครั้งแรกกับตั้งแต่วันนั้นกลับมาถึงวันนี้ก็ประมาณสิบกว่าปีเลยนะน้องเงินอยู่กับคุณนายเนาะตอนนั้นน้องเงินก็คือแบบ ไม่มีตังค์เลยนะคะ แล้วแต่ว่าน้องเงินก็คิดในใจว่า ถ้าน้องเงินทำงานได้สิ้นเดือนน้องเงินก็จะไปซื้อเสื้อผ้าแต่ที่นี้ คุณนายก็ใจดีนะคะ คุณนายก็ซื้อให้ทุกอย่างแต่คุณนายก็ไม่ได้หักตังค์น้องเงินนะคะ ก็ซื้อให้แบบ ในความแบบ อ่าเอ็นดูหรือแบบรักอะไรประมาณนี้เนาะอืม แล้วเมื่อก่อนเนาะเงินเดือนน้องเงินก็ไม่ได้เยอะนะคะ ก็ อ่า เงินห้าร้อยบาทเนาะน้องเงินใช้ได้สามเดือนเลยนะคะ เพื่อนๆ <laughs> แบบน้องน้องเงินประหยัดประหยัดแบบน้องเงินแบบไม่ค่อยซื้ออะไรเลยเสื้อผ้าน้องเงินนี่ซื้อครั้งหนึ่งน้องเงินใส่แบบอยู่ได้ห้าปีอ่ะห้าปีสิบปีเลยอ่ะเสื้อผ้าที่น้องเงินซื้อตั้งแต่ เดือนแรกที่น้องเงินได้ตังมาเจ้านายซื้อให้ส่วนหนึ่งแล้วน้องเงินก็ไปซื้อเอาแบบส่วนหนึ่งเล็กน้อยเนาะน้องเงินก็ซื้อแค่พอใส่เนาะเพราะว่าน้องเงินก็ไม่ซื้อเยอะเนาะเพราะว่าน้องเงินจะแบบเป็นคนแบบมีขอบเขตเนาะอันไหนจำเป็นน้องเงินก็ซื้ออันไหนไม่จำเป็นน้องเงินก็ไม่ซื้อเนาะทีนี้น้องเงินก็จะแบบ มี มีขอบให้ตัวเองเนาะว่า เดือนนี้ อะไรหมดอะไรหมดเมื่อก่อนนอนอ่าคุณนายเพื่อนก็จะซื้อแบบของใช้ให้ด้วยเนาะก็อะไรคุณนายก็จะซื้อให้นะคะและที่นี้ก็คือรองเท้าน้องเงิน <laughs> ซื้อซื้อมาหนึ่งคู่ใช้ได้เป็นเจ็ดปีอะทุกคน <laughs> อ่าแบบ รอยตรงตรงผืนมันอะจนไม่มีเลยค่ะแต่น้องเงินก็ทำไมไม่ชื้อใหม่ก็คือความคิดของน้องเงินคิดว่าน้องเงินก็ไม่ได้ไปไหนเนาะน้องเงินก็อยู่แต่บ้านทำงานบ้านก็ถือถือ เข้าบ้านแล้วก็ออกมาเข้าห้องน้องเงินก็คิดว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นเนาะอืมอันนี้ก็คือน้องเงินก็อยากมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่ๆเพื่อนๆเนาะแล้วทีนี้น้องเงินก็คิดแบบ โอ้โหเรื่องเล่าในชีวิตตัวเองมากมายก็อยากออกมาแบ่งปันมาให้ความรู้นะคะพี่ๆเพื่อนๆคนไหนมาฟังคลิปน้องเงินแล้ว ได้ความรู้และสาระดีๆอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกน้องเงินด้วยนะสำหรับคลิปนี้น้องเงินถ้าน้องเงินพูดผิดพลาดประการใดกะ กราบขอโทษขออภัยนะคะแล้วก็ ฝากพี่ๆเพื่อนๆเลื่อนเห็นคลิปน้องเงินแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้าอยากรู้อะไรก็ ติดตามน้องเงินไว้เยอะๆนะคะเดี๋ยวน้องเงินจะมาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ให้พี่ๆเพื่อนๆได้มาฟังได้มาติดตามน้องเงินสำหรับคลิปนี้น้องเงินกสิขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าไปกินข้าวหิวแล้วจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย